สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้มาพบกับผมนักล่าต่อหลุมนะครับ วันนี้ ผมเอาต่อออกจากจำศีลแล้วนะครับ เอาต่อออกจากจำศีลแล้ว ก็ทีมงานกำลัง กำลังสร้างกล่องอยู่นะครับกำลังสร้างกล่องสร้างอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกอ่ายังยังหมายถึงว่าวันวันนี้ยังยังไม่ใช่แต่ว่ากำลังจะเอาต่อออกจากจำศีลนะครับ ออกจากจำศีลเพื่อที่จะเอาเข้าลงเอากล่องเลี้ยงนะครับกำลังสร้างกล่องสร้างอะไรกันอยู่ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าตั้งแต่ผมผสมพันธุ์ ตั้งแต่ผมผสมพันธุ์นะครับผสมพันธุ์ยังไงนะครับผม ผสมพันธุ์ยังไง อ่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าต่อ จะผสมพันธุ์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไง ครับผมไปดูครับแล้วก็ไปดูการเอาต่อออกจากจำศีล ออกยังไง ครับผมไปดูครับ ครับผมตรงนี้จะเป็นการ ผสมพันธุ์ต่อนะครับ ก็คือ การผสมพันธุ์ต่อเนี่ยต่อทุกชนิดเหมือนกันนะครับเราต้องจับต่อตัวเมียไว้นะครับต้องจับต่อนางพญาไว้ ทำไมถึงจับเพราะว่าถ้าเราไม่จับเนี่ยต่อตัวเมียเขาจะกัดต่อตัวผู้นะครับต้องต้องจับไว้แบบนี้นะครับเนี่ยเขาจะเขาต้องคือต้องผสมพันธุ์ให้นานที่สุดนะครับเกินสิบวิไปยิ่งดีครับผม ถ้าเกินสิบวินี่คือโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับการผสมพันธุ์ต่อเนาะ นี่ต้องจับไว้ให้นานที่สุดนะครับต้องจับไว้ ถ้าการผสมพันธุ์แบบแบบเปิดแบบปล่อยเนี่ย เวลาเขาผสมพันธุ์แล้ว เขาจะหลุดไวนะครับ อ่าอันนี้พอผสมพันธุ์เสร็จนะครับ ก็เอาเข้ากล่องจำศีลอันนี้เป็นกล่องจำศีลนะครับอันนี้ผมจะเอาออกแล้วนะครับ นี่จะเอาออกจากจำศีลแล้ว เดี๋ยวออกจากกล่องจำศีลตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปพักไว้อีกที่หนึ่งนะครับจะเป็นกล่องอีกที่หนึ่งติดตามครับ ครับผมตอนนี้ กำลังจะตีกล่องครับผมกำลังจะตีกล่องเลี้ยงนะครับ เพื่อที่จะเอาลง ลงเลี้ยงแล้วมันพร้อมพร้อมที่จะสร้างรังแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ไปดู ต่อที่ผมเอาออกจากจำศีลนะครับ นี่นะครับสังเกตง่ายๆนี่นะครับสังเกตง่ายๆ ถ้าเขาเริ่มออกออกมาแบบนี้นะครับผมคือผมเอาออกมาจากจำศีลอีกที่หนึ่งนะแล้วมาเอามากักไว้ตรงนี้นะครับ เอามากักไว้ตรงนี้เพื่อที่จะเอาเข้ากล่องอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มีเยอะอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับ
พอท่านหน่อย ทิ้งแทงแล้วก็แปลงไม้ก็ได้เนาะปลายมันน่ะเขายุ่มันชุดอ่ะ
ตามครับ
หัวมันหลุด
เริ่มตีกล่องแล้วตีกล่องแล้ว เติมแป๊ดหน่อยนะ
โอเค โอเคไหนตัวนี้ไทยเหรอ
แม่นแต่ตะกี้บ่
ที่มันหัวมันวิดเนี่ย
ผมแก้ไขเอามือไว้ใกล้
แน่ว่าเสียวนะท่ะ
ก็เสียเอาสอบเนี่ย
คนนี้เอาคนนี้มาบุกหัวมันใจได้
ตัวนี้มันปื้นไง มันปืน
ใจได้มัน
ไปปืนมาตัวนี้
อีกอะ เออมันหมุนกันน่ะ ถ้ามันหมุนกันมาเดี๋ยวนี้
มุมได้ไหม
อย่างที่ผมเนี่ยนะมันจะเต้ากันหมดอ่ะ ได้นะอันนี้มันจะใหญ่เพิ่งน้อยเพิ่ง
ได้หลายอันละได้หลายอันละ
นะนะ เออเดี๋ยวไป
เอาละใกล้จะแล้วแล้วใกล้จะแล้วแล้ว ทั้งหมดแปดสิบกว่านะครับอันนี้เอาลงแปลงไว้ก่อนแล้วนะครับส่วนหนึ่งอันนี้กำลังแปลงตามนะครับ แปลงตัวมาเนาะ
ปีก็บอดพอดีอ่ะ
ครับผมสำหรับกล่องที่เราทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าที่เห็นด้านบนนี้ด้านบนนี้ผมจะใช้เป็นกล่องลังนะครับ เป็นลังเป็นลังขนาดหนาลังแข็งขนาดหนานะครับนี่แข็งมากนะครับไม่ใช่ไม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 ่ใช้แบบบางๆนะครับ ใช้แบบหนาเนาะที่เห็นเป็นลวดนี่ก็จะเป็นข้างล่างนี่เราจะใช้เป็นท่อนไม้นะครับผ่าซีกครึ่งหนึ่ง มัดไว้เพื่อที่ว่าให้ให้สำหรับเขาทำทำรังนะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้เป็นไม้ผุๆนะครับผม ไม้ผุอันนึงแล้วก็เปลือกไม้อันนึง นี่นะครับ สำหรับด้านล่างตรงนี้ เราก็จะใช้เป็นเอ่อเป็นมุ้งลวดนะครับ นี่นะครับเราจะใช้เป็นมุ้งลวด นี่นะครับ ใช้เป็นมุ้งลวดปิดไว้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับผม ครับผมตอนนี้เราจะเอาต่อเข้า ในกล่องเลี้ยงแล้วนะครับ มาดู อันนี้จะเป็น กล่องที่เรามาอนุบาลไว้นะครับ ใส่ถุงมือให้หน่อยเนาะ จริงๆแล้วต่อนางพญานี่หมายบดีมันจะบัดบัดบัดจี้นะครับจะมาต่อยเนาะนี่นะครับ เอากันไว้นะครับนี่ใส่ไว้ ไป เอาไว้ อยู่ในรถเออนั่น แปลงหางสร้างหางอยู่ในนี้เนอะ เออ ผมจะใช้วิธีนี้นะครับผมจะมาใช้วิธีแบบปิดตั้งหน้านะครับเพราะว่าเวลามันมีปัญหาตรงไหนเขาแก้ไขง่ายเนาะแค่เอาคลิปนี้ออกก็ได้แล้วนะครับ อ่ะหลายตัวแล้วเนาะ
ในกล่อง
นี่นะครับ ไปไปสร้างหางแปลงหางอยู่ในดีเดอร์ อันนี้คือวิธีการจับมันทำได้หลายวิธีนะครับกล่องเลี้ยงเนาะ มันจะทำแบบปิดตั้งหน้านี่ก็ได้นะครับนี่นี่ประมาณนี้เนาะ เขาจะทำแบบปิดตั้งหน้าเนี่ยโดยที่เขาแบบแบบใช้กิ๊บหนีบก็ได้นะครับทำแบบเป็นทรงกลมทรงกลวยตรงตรงนี้เลย แต่ผมใช้วิธีแบบนี้นะครับเพราะว่ามันง่ายเนาะ เวลาจะเอาต่อออกเวลาไปแก้ไขอย่างตั้งในเนี่ยมันจะง่ายกว่าแค่เอากิ๊บนี่ออกครับ ก็ได้ละแก้ไขง่ายกว่านะครับ อ่านี่นะครับ กินแล้วกินแล้ว
กินน้ำเดือดแล้วเนอะ
อืมปล่อยมันเดือดแล้ว นี่นะครับ กินแล้วกินแล้ว นี่นะครับเอาใส่ไปแค่แป๊บเดี๋ยวเขาจะรู้นะครับ นี่นะครับ กินแล้วกินแล้ว เขาจะรู้ที่กินเขาจะออกมากินแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีแหมหงนะครับหงที่ผมเอาลงไว้ชุดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะปาไปให้ดูเนาะ อ่าหงนั้นประมาณสักหกสิบกว่าตัวเจ็ดสิบตัวครับผม อันนี้เป็นชุดที่สองครับ ชุดที่สองหลอดแค่นี้นะครับจริงๆแล้วผมมีเยอะอยู่นะครับชุดที่สองนี่แต่ว่า โดนยาฆ่าแมลงไป <laughs> ก็ติดตามดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าว่าเหตุผลที่มันตายเพราะอย่างนะครับ โอเคผมฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ